ครับเราก็ทำการเปลี่ยนแผ่นเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ยังไม่ได้ทำสีนะฮะ ก็จะใช้สีเดิมไปก่อนนะครับผม นะครับผมส่วนมากจะใช้เป็นสีดำนะครับเพราะมันกลมกลืนกับ รถนะครับผมนะ เราก็อย่าไป อันนี้กับ มากนะเดี๋ยวพวกพี่เขาจะ เห็นแล้วจะมาแซวนะฮะอันนี้ก็ นี่นะพอได้ดีเลย์มาจากน้องฟ้องเมื่อกี้นะคนที่เขามาให้ตั้งเสียงแตรไปให้นะฮะ อันนี้จะเป็นดีเลย์สิบสองบางคนถามว่า ยี่สิบสี่ไฟยี่สิบสี่ไปใส่สิบสองได้เหรอ ได้นะครับผมเพราะเราไม่ได้กดแช่ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรไม่มี ปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้ ดีเลย์สิบสองมาตั้งแต่ ยุคนู้นนะผม ของผมจะใช้เป็นตัวสีเขียวนะครับผมใครที่ เล่นแต่จะรู้นะครับสีเขียวมันเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับผมตัวนั้นนะใช้ทนผมใช้มาตลอดเลย และเสียงมันก็ มันออกพอดีอ่ะนะฮะ พี่บางท่านที่ผมเคยเล่นแต่ถามยังเคยถามนะว่า แต่ก๊อปกี่ปากนะครับผม สองปากนะแต่ของพี่เขาสี่ปากนะฮะ เขาบอกว่าเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยเขาบอกงี้นะฮะ ของผมใช้เป็นสองปากแต่พี่เขาสี่ปากนะครับผม พี่เขาเลยมาถามเล่นกับผมพี่เลยถามแต่ก๊อปกี่ปาก บอกว่าสองปากครับโอ้เอาเรื่องเว้ยเขาบอกงี้นะเขานึกว่าสี่ปากนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปตั้งเสียงแล้วลองฟังเสียงกันนะ เดี๋ยวเราลองมาตั้งเสียงกันนะครับผม พร้อมแล้ว อ่ะเราก็ทำการตั้งเสียงเสร็จแล้วครับอ่ะก๊อต จับกล้องให้หน่อย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูนะครับว่า จะออกมาเป็นแบบใดนะครับผม จะเพี้ยนเปล่าเดี๋ยวตั้งยังไม่ค่อยได้เข้านี่ ได้ป่ะ เสียงเป็นไงวะ เสียงเป็นไง
บอกแล้วแผ่น
ไหนไหนมึงลองไปจัดดีๆจัดจัดพี่ฟังหน่อย ลองลองลองดูแป๊บๆดู เสียงมันออกแบบ เออลอง โอ้ย อย่างเงี้ยเล่า นิดนึง ลองตรงนี้หน่อยพี่อีกทีอีกทีขออีกที ทีเดียวมานี้มานี้มาจับนี่จับกล้องนี่ดูพี่เอง ข้างหลังมันไม่ได้ยินกูฟังข้างๆรถยังไม่ได้ยินเลย มันเสียงมันออกไปนู่น
งานเข้า เมื่อวานก็โดนไปรอบนึงแล้ว
บอกแล้วบอกเขาแล้วบอก จำจำจำ เอออยากจัดได้อยากได้เสียงของพี่น้อง
เออ โอ้เสียงเดิมมันแบบเดิมดีวะ
อันนี้นะครับเอ่อคือเสียงจากแผ่น แผ่นอ่านั่นแหละที่ที่ผมบอกไปนะครับแผ่นขวดน้ำเกลือนะฮะ นี่ตรงนี้นะมันก็จะรั่วตรงนั้นนิดนึงนะฮะผมยัง มันเป็นข้อต่อนะสายมันหักอยู่มันเลยรั่วนะ นี่ครับก็เสียงจากแผ่นน้ำเกลือนะครับผม หาง่ายๆแผ่นแหละแต่ตัวนี้มันผมว่าคิดว่ามันจะใช้ได้ไม่นานเพราะว่ามันจะยืดง่ายนะ ถ้าคนเล่นประจำนะผม อันนี้ผมตั้งเสียงแบบว่า เอาแบบไม่แน่นนะถ้ามันแน่นมากเดี๋ยวมันจะ ยืดเร็วนะ แค่เราอันนี้เราก็แค่เราบีบเข้าไปนี่มันก็จะยืดมันก็จะขาดแล้วนะ ผมเคยตั้งตั้งฮะ อะไรเนี่ย นะ อ่ะนะนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ หาอะไรได้ก็ใส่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 ไปนะลองลองดูนะพี่น้องท่านใดที่ชอบมันจะมีสักแผ่นหนึ่งที่เข้ากับเสียงที่เราชอบนะผมนะ อันนี้ก็จะออกเป็นเสียงแบบแหลมบอก อันนี้เป็น จี เอ็ม เค นะแต่จะออกเป็นแบบคล้ายๆเสียงบ้านโป่งนะ อ่ะโอเคนะผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับ ชมและติดตามนะก็หายหายหน้าหายตาไปหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับกลับมาอีกแล้วนะผม นะอ่าขับคันนี้นะฮะก็สไตล์คล้ายคันเก่านะครับผม ก็เมื่อก่อนข้างบนจะเป็นน้องออกัสนะฮะ แต่อันนี้ก็จะเป็น เขียวหวานนะตระกูลเขียวหวานนะผม ของเสียก๊อตมันจะเป็นสกุลเขียวหวานผมจะเป็นเขียวหวานเฉยๆนะอันนี้ก็รถเชเตอร์นะผม ประธานเตอร์ โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามและรับชมครับผม